สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวว่า ประชาธิปัตย์เดือดระอุ เฉลิมชัยลั่น สันดาน สามัญสำนึก ฉะคนรุ่นใหญ่ ขวางทุกเรื่อง เนื้อหาใจความนะครับนายเฉลิมชัยศรีอ่อน ซึ่งเป็นรักษาการเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ เฉลิมชัยได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook นะครับโดยให้ชื่อว่าคำไหนคำนั้น พร้อมๆกับมีการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับกรณีที่มีการล้มประชุมพรรคประชาธิปัตย์ในวันนี้นะครับ เฉลิมชัยบอกว่า สันดาน สามัญสำนึก ล้มประชุม ไม่เคารพกติกาของพรรค ปากบอกพื้นที่ของคนรุ่นใหม่ แต่คนรุ่นใหญ่จะขวางทุกเรื่องไม่ได้ เราต้องให้คนรุ่นใหม่มีพื้นที่คิดมีพื้นที่ทำงานมีความสุขสนุกกับการทำงานและทำงานเป็นทีมได้ ไม่ใช่ห้ามไปซะทุกเรื่องห้าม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 จนทีมแตก คนรุ่นใหญ่ทั้งหมดควรเป็นที่ปรึกษาแล้วก็เป็นอาจารย์ทางการเมืองของน้องๆสสรุ่นใหม่ ไม่ใช่ครอบตลอดเวลา พรรคประชาธิปัตย์ควรจะเป็นแสงแห่งความหวัง พรรคประชาธิปัตย์ควรจะเป็นแสงแห่งโอกาส ประชุมครั้งต่อไปกางเต็นท์เลือกหัวหน้าพรรคจะได้เอาเงินที่ประชาชนสนับสนุนพรรคไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นไม่ใช่ไปผลาญเล่นเพื่อล้มองค์ประชุม เคารพกติกาพรรคทุกอย่างจบ ไม่มีใครสามารถต้านทานกระแสของการเปลี่ยนแปลงได้โลกเปลี่ยนพรรคก็ต้องเปลี่ยน